สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetae Channel นะครับผมวันนี้อยู่เกม Genshin Impact นะครับโดยคลิปวันนี้ครับผมจะมาอธิบาย เกี่ยวกับรายละเอียดของกิจกรรมการประลองแห่งคลื่นน้ำนะครับในวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับผม เอาละครับก็สำหรับรายละเอียดการประลองแข่งคลื่นน้ำครับในวันที่ 4 นะครับผม ก็โดยวันที่ 4 นะครับเอฟเฟกต์ของด่านนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับเมื่อการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีโดนศัตรูที่อยู่ในสถานะแช่แข็งนะครับจะทำการปลดปล่อยคลื่นกระแทกที่ทรงพลังออกมานะครับ โดยดูจากรูปนี้นะครับผมก็ จะเห็นได้ว่าบาร่านะครับโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะแช่แข็งนะครับแล้วก็จะมีคลื่นกระแทกครับเป็น damage สีขาวนะครับ ประมาณ 41,136 นะครับ ก็ buff ของวันที่4นะครับเมื่อโจมตีปกติและชาร์จโจมตีของตัวละครถูกศัตรูที่อยู่ในสถานะแช่แข็งนะครับจะมีโอกาส 50% ครับที่จะปลดปล่อยคลื่นกระแทกเพื่อสร้างความเสียหายในวงกว้างนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ครับจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด 1 ครั้งในทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ก็ ใน กิจกรรมวันนี้นะครับวันที่4นะครับก็ควรจะเอา ตัวละครนะครับที่ทำปฏิกิริยานะครับ แช่แข็งมานะครับเพื่อทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับผม นะครับโดยรางวัลท้าทายนะครับก็จะได้ Primogem นะครับแล้วก็ สมุดอัพตัวละครนะครับแล้วก็สมุดพรสวรรค์นะครับแล้วก็เงินนะครับศัตรูเนี่ยจะเป็น Rune Guard นะครับ โดยที่โหมดยากมากเนี่ยเราต้องกำจัดศัตรู5ตัวครับภายในเวลา135วินาทีนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ท้าทายเนี่ย ห้ามออกจากนอกเวทีประลองนะครับแล้วก็ห้ามให้มีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งครับหมดสติด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูนะครับของ วันที่4นี้นะครับ เอาละครับสำหรับการประลองในคลื่นน้ำนะครับในวันที่4นะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้นะครับตัวละครนะครับ2ทีมด้วยกันนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับจะใช้ฮูเต๋าครับแล้วก็ทาเกเลียครับแล้วก็เดียวน่านะครับเพราะว่าเนื่องจาก ใน การต่อสู้ในวันที่4นะครับจะมี buff นะครับเกิดศัตรูถูกแช่แข็งนะครับจะมีโอกาสเกิดขึ้นกระแทกครับ ประมาณ 50% นะครับก็จะทำ damage ได้อย่างสูงมากเลยนะครับเราก็จะใช้เดียวน่านะครับ วางน้ำแข็งก่อนนะครับแล้วก็ใช้ทาเกเลียนะครับใช้น้ำนะครับทำให้เกิดสภาวะแช่แข็งนะครับ แล้วก็ใช้ฮูเต๋าโจมตีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับทีมนี้นะครับ
私とお茶しない？
ครับเลือกระดับความยากยากมากครับไปเลยครับ
ひひひ。
ดูเป็นรูนการ์ดนะครับ
反省しなさい、酔っ払いさ。
เนี่ยครับ 66,000 เห็นไหมฮะ damage นะครับเมื่อกี้
いってらっしゃい。
ล่วงมาแล้วครับ1ครับมาอีก1
私は甘く。
นี่ครับ 66,000 ครับผม
痛いから我慢しろよ。
damage ขึ้นกระแทกนะครับ
さよなら。
難攻不落天道万象。
ฟาดด้วยลูกชิ้นครับแล้วก็
イオナの特製の。
ทำคอมโบน้ำแข็งเหมือนเดิมครับ นะครับ 66,000 ครับผม damage คลื่นกระแทก เหลือศัตรูตัวเดียวละ
行こう。高速
逃げられるかな。
นี่ศัตรูไม่ติดแช่นะ
天道ここにあり。
反省しなさいよ、っぱら。
เรียบร้อยครับ โอเคครับผ่านเรียบร้อยครับสำหรับทีมนี้นะครับก็เมื่อกี้ดูทันกันใช่ไหมครับว่า ศัตรูเนี่ยพอถูกแช่แข็งครับจะมีโอกาส 50% นะครับในการ ติดตัว damage คลื่นกระแทกนะครับ ก็ถ้าติดเนี่ยก็ ความแรงอยู่ที่ประมาณ 66,000 นะครับเมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นอีกทีมหนึ่งนะครับผม อีกทีมนึงเนี่ยผมจะใช้สิ่งชิวนะครับและกับฟงหวินนะครับในการทำปริยาน้ำแข็งนะครับ โอเคมาดูกันเลยครับว่าจะเป็นไงบ้างนะ
剣女盤石。
สิ่งชิวของผมเนี่ยเลเวลค่อนข้างน้อยครับก็
我が命を聞きたまえ。
この件はわかるかい？
กางโล่ไว้ก่อน
いってらっしゃい。
龍馬め立ち去れ。
股間奥義。
行こう。
いざ天道ここにあり。
ฟาดด้วยลูกชิ้นครับ
救急如律令。
この件はわかるかい？
โอกาสมันติดประมาณ 50% นะครับฉะนั้นคือบางทีอาจจะไม่มีคลื่นกระแทกนะครับออกมานะฮะ
応援厳剣。
ต้องแปลกใจนะครับ
歌よ錦となれ。
岩山八九天道ここにあり。牽引全票。
นี้เราก็จะใช้ ระเหยนะครับ
剣女盤石。おとなしく捕まれ。救急如律令。
このはわかるかい？
เหมือนไม่ค่อยติดเลยนะ 50% นะครับรอบนี้ โอเคครับแต่ก็ผ่านนะครับ ก็เราใช้การผสมธาตุเอานะครับระเหยนะครับ แล้วก็ ละลายครับการระเหยนะครับ แล้วก็แช่แข็งนะครับ โอเคครับก็หวังว่าน่าจะเป็น guideline ระดับหนึ่งนะครับในการผ่าน กิจกรรมในวันที่ 4 นะครับของการประลองคลื่นกระแทกน้ำนะครับผมก็ศัตรู ก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับต้องระวังกันด้วยนะครับผม เอาละครับผมมาถึงวันที่ 5 นะครับผมชื่อกิจกรรมครับการต่อสู้อันขมขื่นนะครับโดยเอฟเฟกต์ของด่านนี้นะครับเมื่อพลังชีวิตครับของตัวละคร ต่ำลงนะครับก็จะยิ่งได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่ารายละเอียดปลีกย่อยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ถ้าพลังชีวิตของตัวละครนะครับลดต่ำลงนะครับ ต่ำกว่า 70% นะครับพลังโจมตีของตัวละครจะเพิ่มขึ้นนะครับ 50% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพลังชีวิตของตัวละครต่ำกว่า 50% เนี่ยความเร็วของการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีครับ จะเพิ่มขึ้น 25% นะครับ และถ้าเกิดพลังชีวิตต่ำกว่า 30% นะครับ และเมื่อการโจมตีของตัวละครถูกศัตรูนะครับ ก็จะปล่อยคลื่นกระแทกครับเพื่อสร้างความเสียหายไปวงกว้างนะครับ โดยเอฟเฟกต์ข้างต้นครับสามารถเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันได้นะครับก็หมายความว่าถ้าพลังชีวิตเราต่ำสุดเหลือที่ 30% เนี่ย ก็จะได้ buff ของพลังชีวิต 70% แล้วก็พลังชีวิต 50% ด้วยนะครับ ก็จะตี monster ได้แรงมากๆเลยนะครับ โดยรางวัลท้าทายก็เหมือนเคยครับก็เป็นได้ Primogem ครับสมุดอัพตัวละครนะครับแล้วก็พรสวรรค์นะครับแล้วก็เงินนะครับ ศัตรูเนี่ยจะเป็นในตัวควายนะครับตัวใหญ่เลยนะครับโดยโหมดยากมากนะครับ เราต้องกำจัดศัตรู1ตัวครับภายใน110วินาทีนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับห้ามออกนอกเวทีประลองครับแล้วก็ห้ามมีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะเล่นการประลองคลื่นน้ำครับในวันที่5นะครับผม ก็ทีมที่ใช้นะครับก็จะใช้ เป็นฮูเต๋านะครับ ทาเกเลียนะครับแล้วก็เบนเน็ตนะครับแล้วก็จงหลีนะครับโดย buff วันนี้นะครับยิ่งเลือดน้อยครับ ยิ่งได้พลังโจมตีเยอะขึ้นนะครับ ก็เข้าทางฮูเต๋าเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ เลือกยากมากที่สุดเลยนะครับ
剣女盤石。
ถ้าเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% นะครับ
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
ก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% นะครับการชาร์จครับจะแรงขึ้น
おい。
ประมาณ 25% นะครับ
さよなら。
รวมถึงเราจะตีเร็วขึ้นด้วยนะ
岩山八。
天道ここ
เรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างจบไวมากครับถ้าเกิดว่าเลือดเราค่อนข้าง น้อยนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่5นะครับพยายาม เลี้ยงเลือดให้ต่ำๆเข้าไว้นะครับใครมีฮูเต๋าก็จะได้เปรียบนะครับกับเสี่ยว นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันในกิจกรรมวันที่6นะครับชื่อกิจกรรมว่าการบำบัดด้วยคลื่นกระแทกนะครับ โดยเอฟเฟกต์ของด่านของวันที่6นะครับก็ความเร็วในการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีนะครับ จะลดการใช้พลังกายของการชาร์จโจมตีนะครับและเมื่อจัดการศัตรูด้วยการชาร์จโจมตีจะได้รับ เอฟเฟกต์ซ้อนทับกันนะครับโดยจะเพิ่มความเสียหายในการชาร์จโจมตีนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ จากรูปนะครับ จะเห็นได้ว่าครับถ้าเกิดทำการชาร์จโจมตีนะครับจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ โดย จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีปกติครับและชาร์จโจมตีของตัวละครขึ้นครับ 25% นะครับ โดยการชาร์จโจมตีครับจะใช้พลังกายลดลงนะครับ 50% นะครับแล้วก็หลังจากตัวละครเอาชนะศัตรูด้วยความเสียหายที่เกิดจากการชาร์จโจมตีแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวละครในทีมของตัวเองครับสร้างความเสียหายจากการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 50% ครับ โดยสามารถซ้อนทับได้มากสูงสุดที่ 8 ครั้งด้วยกันนะครับ และหลังจากที่จำนวนการซ้อนทับถึง 8 ครั้งแล้วเนี่ย เมื่อตัวละครเอาชนะศัตรูด้วยความเสียหายที่เกิดจากการชาร์จโจมตีครับจะปล่อยคลื่นกระแทกเพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วยนะครับ รางวัลท้าทายก็เหมือนเดิมนะ เป็นมีพามันเจมครับสมุดอัพตัวละครครับแล้วก็ สมุดอัพพรสวรรค์ครับแล้วก็เงินนะครับ ศัตรูในวัน นี้นะวันที่6นะฮะก็จะมีฮิตเคิลนะครับ โดยการที่เราจะผ่านโหมดยากมากครับต้องกำจัดศัตรู30 ตัวครับภายในเวลา150 วินาที นะครับแล้วก็ห้ามมีตัวละครที่หมดสติเลยนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยถ้าเล่นตัวละครที่ โจมตีสายชาร์จนะครับเป็นหลักครับอย่างเช่น ฮูเต๋าอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นเคอร์ชิงอย่างเงี้ยครับก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ไปวันที่ 7 กันบ้างนะครับ วันที่ 7 ครับชื่อกิจกรรมว่าผู้กล้าแห่งภูเขาหิมะนะครับ โดยเอฟเฟกต์ของด่านนี้นะครับหลังจากที่อยู่ในออร่าต่อเนื่องเกิน 5 วินาทีครับ จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ก็ดูนี้ครับถ้าเกิดเราตัวละครเราอยู่ในออร่านะครับเกิน 5 วินาทีครับจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ คำอธิบายนะครับก็เขาบอกว่าในเวทีประลองครับจะมีออร่าอยู่นะครับซึ่งหลังจากที่ตัวละครใดๆในทีมของตัวเองอยู่ในออร่าต่อเนื่องครับเป็นเวลาเกิน 5 วินาทีครับ ก็จะได้ ใช้พลังงานออร่าครับเพื่อทำให้พลังโจมตีของตัวละครทั้งหมดในทีมของตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับ 100% เลยนะภายในเวลา 10 วินาทีนะครับซึ่งเมื่อการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีของตัวละครถูกศัตรูก็จะปล่อยคลื่นกระแทกเพื่อสร้างความเสียหายวงกว้างครับ แล้วก็จะปล่อยคลื่นกระแทกเพื่อสร้างความเสียหายวงกว้างทุกๆ 15 วินาทีนะครับ โดยจะสามารถใช้วิธีนี้ ทำให้เกิดคลื่นกระแทกได้มากที่สุด 1 ครั้ง นะครับหลังจากที่ใช้พลังงานออร่าเพื่อรับเอฟเฟกต์ข้างต้นแล้ว จะเกิดออร่าขึ้นมาใหม่หลังจากผ่านไป 10 วินาที ซึ่งในระหว่างการท้าทายครับจะเกิดออร่าเพิ่มเติมได้มากที่สุด 3 ครั้งนะครับ ก็ ของวันที่ 7 นะพยายามอยู่ในออร่านะครับนานๆนะครับ ก็จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะปล่อยพืชขึ้นกระแทกด้วยนะครับ โอเคครับส่วนรางวัลท้าทายครับก็เป็นเพชรพันวันเจมครับแล้วก็สมุดครับวิซิตนะครับแล้วก็เป็น แร่ครับเอาไว้ตีอาวุธนะครับแล้วก็เงินนะครับ ศัตรูในวันที่ 7 นะครับจะเป็นตัว ฮิลิเคิลตัวน้ำแข็งนะครับ ตัวใหญ่นะตัวควายกระทิงตัวใหญ่นะครับ โดยเงื่อนไขการผ่านโหมดยากมากนะครับกำจัดศัตรู1ตัวครับภายใน 90 วินาทีนะครับ แล้วก็ห้ามออกจากเวทีประลอง แล้วก็ห้ามให้มีตัวละครตัวหนึ่งตายนะครับ ก็อันนี้ครับเป็นทั้งหมดแล้วครับของกิจกรรมคลื่นน้ำต่อเนื่องนะครับ วันที่ 4 วันที่ 7 นะครับผมก็ หวังว่าทุกคนจะสามารถนะครับจัดทีมนะครับผมเพื่อให้ได้บัฟนะครับเพื่อประโยชน์ในการผ่านด่านได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับถ้าชื่นชอบนะครับฝาก กดไลค์กด Subscribe กด Follow นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย